สวัสดีค่ะ พบกับส้มโอนะ วันนี้นำเสนอเลยค่ะ รถสไตล์ครอบครัว Veloz 1.5 คันนี้ค่ะ เป็น Veloz 1.5 Smart รถยนต์สไตล์ครอบครัว7ที่นั่งเพิ่งเข้ามาใหม่เพิ่มเติมแล้ว ท่านใดกำลังมองหานะ ที่จะ turn รถแล้วอยาก up สไตล์รถหรือซื้อรถเพิ่ม คันนี้ห้ามพลาดเลยค่ะ คันนี้เป็น Veloz 1.5 Smart คันนี้เป็นปี 22 สภาพใหม่กริบสีดำค่ะ ท่านใดสนใจหรือกำลังมองหานะ ลังเลใจเข้ามาหาได้เลยค่ะส้มโออยู่เพชรยนต์ สาขาเสรีไทย 68 ค่ะ สอบถามได้หรือโทรมาขอ location นะคะ ได้ที่ 0918459213 ได้เลยนะคะ มาค่ะพาชมค่ะในส่วนของตัว Veloz 1.5 Smart คันนี้บอกเลยเป็นรถสไตล์ครอบครัวที่ดีไซน์มาพรีเมียมแล้วฟังก์ชันมาครบมาเต็มค่ะ ไซส์ใหญ่แต่บอกเลยว่าออปชันนะสะดวกสบายออปชันมาพรีเมียมใช้งานง่ายแน่นอนสำหรับคันนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวพาชมรอบคันกันค่ะ สภาพคันนี้นะบอกเลยใหม่กริบไม่มีรอยบุบไม่มีลักยิ้มใดๆเลยค่ะ เป็นรถ Veloz 1.5 Smart เป็นปี 22 นะ สีดำใหม่เงางามมาก ท่านใดสนใจอยากได้รถครอบครัวที่เป็นสไตล์แบบว่าดูแบบคุมโทนดุๆคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ กับรถครอบครัวสไตล์พรีเมียมคันนี้นะส้มโอบอกเลยว่าใครกำลังดูอยู่นะห้ามพลาดเลย เพราะว่ามันใหม่มากค่ะ คันนี้เป็นสีดำที่ดูแบบดุแล้วก็ดูแบบว่าคุมโทนท่านใดสนใจ คันนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูออปชันค่ะ แล้วก็จะบอกว่าคันนี้เลขไมล์น้อยมากอยู่ที่ 66,000เท่านั้นเอง ราคาเพชรยนต์ขายอยู่ที่ 599,000 ค่ะ มาดูออปชันค่ะว่ารถครอบครัวสไตล์7ที่นั่งคันนี้ ความพรีเมียมหรือออปชันมีอะไรมาให้บ้างค่ะสำหรับคันนี้นะเป็น Veloz 1.2 อุ้ยขอโทษค่ะ Veloz 1.5 Smart คันนี้เป็นเครื่อง1,500นะคะ คันนี้เป็นเครื่อง1,500ก่อนเนาะ เป็นรถครอบครัว7ที่นั่ง อันนี้ค่ะมาแล้วค่ะ กระจกปรับพับไฟฟ้าเป็นไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะ แล้วก็เป็นออโต้ผู้ขับค่ะ ปรับพับได้ฟังก์ชันมาครบมาเต็มสะดวกสบายค่ะ แล้วก็ในส่วนของ ระบบความปลอดภัยมาครบมาเต็มเลยนะ กันลื่นไถลมีมาครบค่ะ ได้โหมดมีมาครบสามารถเซตหน้าจอได้แล้วบอกเลยว่าเลขไมล์น้อยจริง ที่ส้มโอบอกเลย เลขไมล์อยู่ที่ 67,000เท่านั้นเอง ท่านใดสนใจอยากได้รถไมล์น้อยๆนะ คันนี้เป็นรถครอบครัวที่ราคาดีไมล์น้อยห้ามพลาดค่ะพวงมาลัยเป็น multifunction แล้วเรียบร้อยเชื่อมต่อบลูทูธได้ รับสายวางสายได้เลยนะคะ คันนี้สะดวกสบายแน่นอน และบอกเลยว่าหนังที่หุ้มพวงมาลัยนะ คือแบบว่า นิ่มค่ะสัมผัสสบายมือแน่นอน มาค่ะในส่วนของหน้าจอนะ หน้าจอเขาสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android ได้แล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้สัมผัสทัชสกรีนเชื่อมต่อบลูทูธได้ใช้งานง่ายสะดวกสบายแน่นอนค่ะ เป็นแอร์แยกนะปรับออโต้ได้ค่ะ โหมดการขับขี่เป็น มีทั้งตัว Drive Mode และสามารถ change เกียร์ได้ ก็คือปรับ control ในเกียร์ออโต้นะ อันนี้ขับขี่ง่ายจริงค่ะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะมีมาครบเลย เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ เป็นเบรกโฮมีมาครบ wireless charger มีมาครบนะ อันนี้เป็นตัวเริ่มต้นของ Veloz นะ แต่ว่าออปชันได้มาครบมาเต็มเลย แล้วคันนี้บอกเลยที่เพชรยนต์ขายราคาเพียง 599,000 ไมล์น้อยคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ มาค่ะส่วนเบาะนะ เป็นเบาะผ้าจากทางโรงงาน อันนี้จะเป็นลายแบบว่าระบายอากาศเนาะ เป็นลายถักทอของเกรดของทางโรงงานเลย แล้วด้านข้างปีกเบาะมันจะเป็นหนังค่ะ สัมผัสดีค่ะ เกียร์เป็นขอโทษค่ะ ตัวเบาะจะเป็นตัวปรับ manual ปกติเนาะ อันนี้ใช้งานง่ายๆ ไม่ซับซ้อนค่ะสำหรับกลไกของการใช้งานของตัวรถครอบครัว มาคันนี้ค่ะ ผู้โดยสารตอนกลางกันบ้างบอกเลยว่า ขึ้นง่ายสะดวกสำหรับท่านใดที่มีคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายนะ ขึ้นลงง่ายเพราะว่ารถคันนี้ไม่ได้สูงมากค่ะ แล้วก็ก้าวขึ้นได้สะดวกสบายเลย คันนี้นะบอกเลยว่าเป็นรถ 7 ที่นั่งที่มีออปชันมาเต็มค่ะ ในคอนโซลแถวกลางค่ะ ด้านบนมีแอร์ปรับมาเรียบร้อยนะ สามารถปรับแล้วก็ ปรับมุมแอร์ได้ถึงแถวหลังเลย จริงๆอ่ะตัวนี้ค่ะ ตัว headroom มันค่อนข้างกว้างนะสมมติ น่าจะ 170 ยังนั่งได้สะดวกสบายเลยนะ เอาจริงๆ คือบอกเลยค่ะว่าออปชันและฟังก์ชันคันนี้เขาดีไซน์มาดีเป็นรถครอบครัวที่ใส่ใจแม้กระทั่งแบบว่าขึ้นลงหรือว่าดีไซน์ภายในนะ บอกเลยว่ากว้างขวางมาก อันนี้คือแถว 3 นี่จากมุมมองด้านในนะ คือกว้างจริงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะ แถว 3 ว่าเป็นยังไงบ้าง มา คือไฟท้ายดีไซน์เขาสไตล์พรีเมียมเลยค่ะสำหรับ Veloz คันนี้นะ เครื่องยนต์1,500ตัว smart ออปชั่นมาแล้วค่ะ กล้องมองหลังมีค่ะคันนี้ โช้คเป็นโช้คปกติเนาะ ฉะนั้นเวลาค่าซ่อมอะไรเงี้ยก็จะไม่แรงมากค่ะ ก็หลักพันเท่านั้นเอง คันนี้เป็นรถที่เน้นใช้งานรถครอบครัวที่ดีไซน์พรีเมียมนะ แต่ฟังก์ชันคือไม่ซับซ้อนใช้งานง่ายค่ะ แล้วเบาะนะส้มโอบอกเลยว่าพอปรับพับนะ มันจะเรียบมาก มันจะเรียบไปเลยค่ะ เป็นรถเจ็ดที่นั่งที่ใช้งานง่ายบอกเลยว่าวีลแชร์ได้ใส่เต็นท์ได้หรือท่านใดนะที่มีแผนแบบจะไปนอนกลางเต็นท์อะสามารถนอนในรถได้เลยนะ คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆค่ะสำหรับ Veloz คันนี้นะ สภาพคือใหม่หนังเบาะตึงทุกอย่างเลยค่ะ อันนี้ใหม่กริบจริง ๆ ค่ะ ในส่วนของ อุปกรณ์มีมาครบนะ แม่ลงแม่แรงมีมาครบเลยค่ะ ครบถ้วนเลยสำหรับคันนี้เป็น Veloz มา เดี๋ยวสมมติลองดึงแถว 3 ให้นะ ปึ๊บ นี่ค่ะ อันนี้เป็นเบาะแถว 3 นะ ดึงขึ้นมาปรับพับ ถ้าท่านใดที่ด้านหลังไม่ได้ใช้งานพับเหมือนสักครู่ก็ได้ค่ะ มันจะเป็นพับเรียบไปเลยนะ อันนี้คือพับเรียบไปเลย แล้วเพราะว่ามันจะที่นั่งสามารถนอนได้ในรถจริงๆ คันนี้คือนอนได้ในรถจริงๆค่ะสโม firm เลย มาแล้วการใช้งานง่ายไม่ซับซ้อนบอกเลยค่ะว่า ฟังก์ชันมาครบมาเต็มขนาดนี้รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งที่ห้ามพลาด ราคาดีค่ะ เพชรยนต์ขายอยู่ที่ราคา 599,000 เท่านั้นเอง ตอนนี้นะมีดอกเบี้ยพิเศษด้วยแล้วก็เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ ผ่อนเพียงต่อเดือนเดือนละ 10,000 เท่านั้นเองท่านใดสนใจเงินเดือน 20,000 ท่านเดียวจบไปเลยค่ะ อันนี้รับรองว่าไม่ยุ่งยากเลยนะ แล้วก็รับเทิร์นรถด้วยนะที่เพชรยนต์ แบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นเบาะแถวกลางส้มโอบอกว่ามันกว้างมากนะ แล้วก็ขึ้นลงง่ายด้วยอย่างที่บอกเลยท่านใดที่มีคุณตาคุณยายหรือเดินทางแบบว่ามีผู้สูงอายุเนาะที่บ้านนะคันนี้ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายนั่งสบายแน่นอนค่ะ เพราะว่าเบาะมันจะอารมณ์เหมือนโซฟาที่ไม่ได้โอบกระชับมากนะแต่นั่งสบายๆอย่างเงี้ยเดินทางสบายเพราะว่า 170 ยังนั่งได้headroom ยังเหลือเลยอะคือมันกว้างจริงค่ะ และอย่างที่บอกว่าฟังก์ชันมาครบมาเต็มสำหรับคันนี้เลย เป็นรถปี 22 นะ ปียังใหม่อยู่เลย ท่านใดสนใจปรึกษาส้มโอได้นะคะ ภายในเป็นตัด two-tone นะคะ ก็ดูclean clean เนาะดูสะดวกสบายแล้วก็ในการดีไซน์ของตัวคอนโซลเกียร์ค่ะ มันจะแบ่งพื้นที่ทำให้ผู้โดยสารด้านข้างอ่ะนั่งสะดวกสบายนะ แล้วก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวค่ะ เดี๋ยวนี้รถหลาย ๆ รุ่นนะเขาจะดีไซน์มาเป็นลักษณะนี้หมดแล้ว แล้วก็มีที่ชาร์จ เสียบท้ายอ่ะ อันนี้ก็เชื่อมต่อได้สะดวกสบายเลย จริง ๆ ออปชันคันนี้ค่อนข้างมาเต็มแล้วค่ะสำหรับตัว Veloz 1.5 Smart คันนี้ ราคาเพชรยนต์ขายราคาเพียง 599,000 เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ ดอกเบี้ยพิเศษรับไปเลยนะ เดือนนี้มีโปรพิเศษเยอะท่านใดสนใจมองหารถครอบครัว7ที่นั่งที่สไตล์พรีเมียมคันนี้เลยค่ะ ห้ามพลาดติดต่อส้มโอได้เลยนะคะ ที่ 0918459213 ได้เลยนะคะ